สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาดนตรี เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีไทยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะคะจำแนกออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง เครื่องดีด สอง เครื่องสี สาม เครื่องตี สี่ เครื่องเป่าค่ะ อ่า นักเรียนลองดูภาพนะคะ เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องดีด นักเรียนเคยเห็นบ้างไหมคะ อ่า มาเรียนรู้นะคะว่ามีชื่อว่าอะไรบ้าง นี้เราเรียกว่าจะเข้ พิณอีสาน กระจับปี ซึง พิณน้ำเต้า พิณเพี้ย ต่อไปเครื่องดนตรีประเภทสี นักเรียนเคยเห็นภาพไหมคะ เคยเห็นรูปจริงไหม เคยเห็นของจริงไหมคะ อ่า วันนี้เรามารู้จักชื่อนะคะ อันนี้เรียกว่าซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย สล้อ ต่อไป เครื่องดนตรีไทยประเภทตีนะคะ เราเรียกว่า ชิง อันนี้อะไรเอ่ย ฉาบ ขิม กลองยาว ฆ้องวง มง กองแขก ระนาดทุ้ม ระนาดเอก ประเภทสุดท้ายนะคะ คือเครื่องดนตรีไทยประเภทเป่า เรียกว่า ปี่มอญ ขลุ่ยเพียงออ แคน ปีนะคะ ปีก็จะมีปีนอก ปีกลาง และปีใน และสุดท้ายอันนี้เรียกว่าโหวด นักเรียนรู้จักเครื่องดนตรีไทยทั้งสี่ประเภทแล้วนะคะ สรุปแล้วเครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ ดีด สี ตี เป่า อ่า จดจำให้ได้นะคะว่ามีแบ่งประเภทเป็นอะไรบ้างนะคะ และในครั้งต่อไปเราจะมาฟังเสียงเครื่องดนตรีไทยกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ